เราสองคนตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกันที่ PJ Apartment ฉันกลับมาเป็นผู้จัดการจัดการทุกสิ่งอย่างที่นี่ ชายเป็นช่างซ่อมบำรุงซ่อมทุกสิ่งอย่างที่นี่ แน่นอนว่าเราเหนื่อยกว่าการเป็นลูกคุณหนู แต่เราก็เริ่มชินและ enjoy กับชีวิตแบบนี้แล้ว คุณพ่อของเรายังคงตามตื้อ เราหายโกรธเขาสักพักแล้ว แต่ที่เขาแกล้งเราอ่ะ มันก็แรงอยู่ เอาไว้เราแกล้งคืนจนสมใจเมื่อไหร่ จะกลับไปดีด้วยนะคะคุณพ่อ เพราะแตมไม่กลับบ้าน พี่หน่อยเลยลาออกจากบริการดมาเป็นผู้ช่วยแตมทำงานธุรการ เราเลยกลายเป็นเพื่อนสาวกันได้เต็มตัว พี่เคนก็ยอมเปลี่ยนอาชีพเหมือนกัน
นมชมพูจ้า
อุ้ยนมชมพูเหมือนนมรุ่นพี่เลยอ่ะ
เรานี่นะ
เอ้ยโดนมือกันด้วยนะ
แตมขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะคุณหนู
ทำให้เสร็จนะคะ
ค่ะทำให้เสร็จเลยเหรอคะ อุ้ย ทำไมมันใหญ่จังเลยอะคะกระบองเนี่ย
เรานี่นะชอบหยอกตลอดเลยนะเนี่ย
เอาหลบไปก่อนเสียสมาธิหมอเนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่ป้อนดีกว่า
ได้เลย
พอพี่เคนชัวร์ว่าพี่หน่อยชอบผู้ชาย เลยเดินหน้าจีบพี่หน่อยเต็มที่ ยอมลาออกมาเป็นยามแทนลุงเฉื่อย ซึ่งตอนนี้ไปทำงานกับคุณลุงโอฬารเรียบร้อย
ตากูบ้าง เอาเรือจัด
กินน้ำมา กิน อาปะ ป้อนซึ่งกันและกัน เฮ้ย เฮ้ย
พี่ไทยกับทีได้เปิดร้านอาหารด้วยกันในที่สุด ทีเกิดมาเพื่อเป็นเชฟจริงๆ เป็นเรื่องเดียวที่นางทำได้ดี ลูกค้าเต็มร้านทุกวัน นอกนั้นพี่ไทยต้องช่วยจัดการดูแลไปซะทุกอย่าง
ดับแล้ว ดับแล้ว เจ็บ
ใจหายอ่ะ
ผมใจหายกว่าอีก
ขวัญไว้ขวัญมานะ
แสบอ่ะ ผมไม่เลยอ่ะ แก อ๋อพอดีแฟนเป็นห่วง
แต่หนุ่มง้องแง้งกับสาวแกร่งคู่เนี้ยก็รักกันดีเวอร์ วานวิ่งมาราธอนจากแม่สายถึงเบตง จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ไหวไหมอ่ะไหวไหมไหวอยู่นะไหวอยู่ครับไหวอยู่
แต่ก็ได้พี่ทิพย์คอยดูแลเรื่องโภชนาการต่างๆ จนได้เงินมากพอมาช่วยมูลนิธิหมาแมวของนางได้ วานทำให้พี่ทิพย์กลายเป็นคนรักสัตว์ ใจเย็น ไม่วีนไม่บ่นใครอีกเลย พรได้รับอีเมลผ่านการคัดเลือกไปเรียนที่ The Actor Studio ที่นิวยอร์ก พวกเราใจหายเหมือนกันในวันที่พรต้องเดินทางไป
แล้วพี่จะรอดูน้องสาวของพี่เป็นนักแสดงบรอดเวย์
รีบเรียนให้จบรีบกลับ พี่กับพี่ทิพย์จะรอ เราสามคนพี่น้องกลับมาแต่งงานพร้อมกัน
อย่าให้รู้นะว่ากลับมาลูกเต็มบ้านโยเยะไปหมดอ่ะ
ไม่หรอก
ไปแล้วนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะกินอาหารเป็นเวลานอนได้เป็นเวลารู้ไหมเป็นเด็กดีอย่าดื้อนะ
พอมานะ ไปแล้วนะ ฝากพี่ๆเราด้วยนะ
ได้ครับ
ก่อนแม่ฝากพรด้วยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะ เป็นเด็กดีนะพร
2 ปี 730 วัน 17,520 ชั่วโมง ใครจะไปรอไหว
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง